โอ้ย กินส้มปลาน้อย
อยากกินข้าว
บ่ได้อยากกินข้าว มันกินส้มปลาน้อย
ไว้นี่นะ เจ้าของนี่นะ
เอาไปกินเปียงมันเล่น ของหวานกันยังบ่ได้กินนะ เปียงเสียดายแล้วสิบูดกินในแห้งโซนมาให้กันกิน
มดกัด มดจอ
โอ้ย ได้กิน กินได้
กินอยู่
กินได้แม่ จะสะเฮ็ดตั้งอกตั้งใจเฮ็ดหลาย สิเป็นลมตายก่อนเขาสิได้ซา โพดบุญ นี่บ้านพระเจ้าก็จะแม่นเอาบุญดีเนาะ คือเขาว่าจัง
เฮ็ดหยังยายสาว
โอ้ย เฮ็ดเอาบุญมันเด้อ ว่าบ้านเฮาเอาบุญดี เฮ็ดเอาบุญ เอาบุญ เอาบุญ
ตุงอีสาน
ตุงอีสานค่ะ เมียผู้ใหญ่บ้านว่า
หมูเฮ็ด ท่านมกตั้งใจ
กินว่าเขามาดำเบิ่งได้บ้านเขาพี่น้องบ่อยากกิน บ่มีผู้ว่าเมียนพระเขาจักคน ผู้ใหญ่บ้านไปไสดอกมื้อนี้บ่มาเมียนพระเขาให้